สวัสดีครับผมก๊อฟครับมาต่ออีกหนึ่งคันครับกับ Nissan Juke นะครับเพื่อนที่แสนดีนะครับวันนี้เข้ามาตั้งในส่วนของจอนะครับอันนี้คือจอเดิมของโรงงานนะครับแล้วก็ชุดหน้ากากนะครับอันนี้ของเดิมเลยนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนครับเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วของ Y ยี่มี่นะครับตัวนี้แรมสี่ ROM หกสิบสี่ สเปคเทียบเท่ากับแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ จอ Android ครับขนาด เก้า นิ้วครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับสักครู่เดียวครับสวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Nissan Juke เพื่อนที่แสนดีเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนในส่วนของจอ Android ครับขนาด เก้า นิ้วครับนี่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดหน้ากากนะครับเข้ารูปคอนโซลสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับเป็นจอ Android Mi นะครับ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ครับเทียบเท่ากับแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับคุณภาพจอ ทู เค เลยครับท่านผู้ชมครับ ภาพคมชัดแน่นอนครับรองรับซิม สี่ จี นะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับรองรับในส่วนของ Google Maps แน่นอนครับ แผนที่นำทางครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงหรือพิมพ์ได้เลยครับ Specialist Caraudio นะครับ ยังไม่พอนะครับรองรับในส่วนของความบันเทิงครับ Youtube ครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับ ลื่นแรงเร็วจริงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แรงมากครับตัวนี้ครับ เทียบเท่ากับแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเราสามารถนะครับเล่นได้เลยครับ ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
I'm holding on your rope, got me ten feet off the ground.
นี่ครับ ภาพคมชัดครับ
And I'm hearing what you say.
ยังไม่พอนะครับสามารถนะครับ split screen ครับแบ่งได้สองหน้าจอครับ
And I'm hearing what you say.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ Youtube เต็มจอครับ
Tell me that you need me, then you go.
โอเคครับดูในส่วนต่อไปครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับยังไม่พอครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องนะครับ วิ่งไม่มีภาพตัดแน่นอนครับ รองรับ Apple carplay แบบไร้สายด้วยนะครับ เอ เอส Play ครับ ตอนนี้ครับกีฬาโอลิมปิกครับ
Play like this,
นี่ครับ
where he's on the defence, Lakshya Sen, and he will lose this match.
ไม่พลาดแน่นอนครับ
Protection zone as quickly as possible.
Well, yeah, and then it, it breaks it, doesn't it? And then they're back.
Dietitians all part of the team. It's a massive amount of work that goes into preparing a team.
ไม่พลาดข่าวสารครับ กีฬาโอลิมปิก ครับ ยังไม่พอนะครับดูในส่วนของทีวีได้ครับช่องสามครับ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ
แต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับท่านผู้ชมครับ
เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อมรินทร์ทีวีครับ ช่องเจ็ดครับ แต่ปุ๊บมาปั๊บครับ
เธอก็จะปลอดภัย
เนี่ยในส่วนของกล้องมองหลังครับ
และอยู่ที่สตาร์ไลท์ได้
นะครับกล้องมองหลังเดิมของลูกค้านะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ฉันจะทำให้เธอได้อยู่ข้างกัน
นี่ครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ